จังหวัดจันทบุรีครับมีการประกอบพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวแด่เจ้าอาวาสวัดวิเวการามเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีธรรมยุตณอุโบสถวัดวิเวการามตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพลตำรวจโทจรัญจิตเจือจุนนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษพลเรือตรีสมรภูมิจันโทรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนำข้าราชการประชาชนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะพระครูวิบูลย์ธรรมานุศาสตร์เจ้าอาวาสวัดวิเวการามเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีธรรมยุตเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระมีนามว่าพระวิบูลย์วชิรธรรม ในการนี้ได้มีพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรเข้ามาภายในอุโบสถพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาบูรพมหากษัตริย์ไทยและบูรพาจารย์วัดวิเวการาม จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตามด้วยพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีอ่านพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งพระวิบูลย์วชิรธรรมเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีธรรมยุตพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระวัดวิเวการามจังหวัดจันทบุรีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมในตำแหน่งพระปลัดหนึ่งองค์พระสมุหนึ่งองค์และพระใบดีกาหนึ่งองค์ จากนั้นคณะศิษยานุศิษย์ร่วมทอดผ้าอุทิศส่วนกุศลแด่บูรพมหากษัตริย์ไทยและบูรพาจารย์วัดวิเวการามในอดีตน้อมถวายผ้าไตรเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยเป็นอันเสร็จพิธี